เลือก ILINK มาเป็นหุ้นเด่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีสองประเด็นสำหรับตัว ILINK ที่จะอัปเดตนะคะ เรื่องเกาะเต่าที่เราคุยกันมานานมากเลย เพราะว่าเขาจัดประมูลไปตั้งแต่เดือนมีนา แล้วก็บริษัทเสนอราคาต่ำสุดก็คือชนะประมูลนั่นแหละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะคะ เอ่อ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเข้าบอร์ดเล็กของกฟผ.ไปแล้ว
ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันศุกร์เนี่ยวันศุกร์ที่ สิบหก กันยานะคะ เดี๋ยวเข้าบอร์ดใหญ่ พอเข้าบอร์ดใหญ่เสร็จปุ๊บ ถ้าไม่แน่ใจว่าจะประกาศเลยวันจันทร์ หรือว่าอาจจะใช้เวลาสัก สองสาม วันดูเรื่องเอกสารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทิ้งระยะเวลานิดนึง แล้วก็ค่อยประกาศ เวลาประกาศเขาก็จะโพสต์ขึ้นหน้าเว็บไซต์ของตัวกฟผ.ไปเลยว่า เอ่อ บริษัทดังต่อไปนี้ที่ชนะ ดังต่อไปนี้คือมีหนึ่งรายนะคะ ที่ชนะงานประมูลเกาะเต่าโครงการ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะคะ เพราะฉะนั้นนับวันแล้วเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณแถวๆสักวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คือสัปดาห์สุดท้ายต้นๆสัปดาห์นะคะ
ครับ
ของเดือนกันยานะคะ ก็พ้นเดือนนี้ไม่ได้อย่างที่เรียนไปอะค่ะว่าหลังจากจัดประมูลแล้วต้องทำให้เสร็จเจ็ดเสร็จจบทุกอย่างเนี่ยภายใน หก เดือนไม่เกินก็คือ
ครับ
ภายในเดือนกันยานี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเกาะเต่า เพราะฉะนั้นพอจริงๆมันก็ล่าช้ามาหนึ่งไตรมาสนะมันควรจะเริ่มรับรู้รายได้ได้แล้วตั้งแต่ไตรมาสสาม
ครับ
แต่เพิ่งจะมาเซ็นงานได้ในสิ้นเดือนกันยา เพราะฉะนั้นก็จะโยกไปรับรู้รายได้บางส่วนในเดือนเอ่อในไตรมาสสี่ รับรู้รายได้บางส่วนในที่นี้ก็คือสักประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของมูลค่างาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ส่วนที่เหลืองานนี้มันเป็นงาน สิบแปด เดือน งานที่เหลือทั้งหมดก็ไปอยู่ในปีหน้านะคะ ในอีกประเด็นหนึ่งก็คือเมื่อสักครู่ที่เล่าไปว่าเราปรับประมาณการของ iTel iTel เนี่ยตัว ILINK ก็ถือ iTel อยู่ประมาณสัก สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือจะเหวี่ยงเหวี่ยงอยู่ประมาณนี้แล้วแต่ช่วงการแปลง warrant ไม่แปลงนะคะ แล้วก็พอถืออยู่
ครับผม
สี่สิบแปดถึงห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเลยกลายเป็นว่ากำไรของตัว ILINK เนี่ยประมาณสักเกือบครึ่งหนึ่งอะค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจาก iTel พอเราปรับกำไรของ iTel ลงเนี่ยกำไรของ ILINK ก็เลยเลยต้องโดนลงไปด้วยนะคะ ในส่วนที่เขาถือ iTel อยู่ แต่จะบอกว่าตัวธุรกิจหลักของ ILINK เองเนี่ยยังดีมาก ล่าสุดเมื่อวานคุยกับทางผู้บริหารเนี่ยไอ้ตัวขายสายอะ distribution สายพวก เคเบิล เอ่อ โซล่า เคเบิล อะไรพวกนี้นะคะ ยังไปได้ดี ยังอยู่ในกรอบที่ผู้บริหารมองอะค่ะว่าทั้งปีน่าจะโตได้สัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นอะไรที่ไปได้ดีมากนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราชอบแล้วก็ดีต่อเนื่องในปีหน้าค่ะ พอต่อให้ปรับประมาณการลงแล้วนะคะนิก
ครับ
ที่ราคาหุ้นเมื่อวานเนี่ย พี อี ของปีนี้นะคะที่ปรับลงแล้วเนี่ยก็ สิบเอ็ด เท่ากว่า
ครับ
พอไปมอง E ของปีหน้า พี อี ปีหน้านะคะ ก็จะเหลืออยู่แค่ สิบ เท่าเท่านั้นเอง ที่ถ้าเทียบ อี วี อี บี ไอ ที ดี เอ นี่ยิ่งต่ำลงไปอีกเหลือเลขตัวเดียว
ครับ
แล้วก็เงินปันผลนะคะ เขาจะเป็นคนที่ ไม่ได้ลงทุนอะไรใหญ่โต เพราะฉะนั้นกำไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายปันผลเยอะอยู่แล้ว dividend dividend yield ต่อปีก็ตก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าถึงเกือบเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยยังแนะนำซื้อส่วนราคาเป้าหมายเนี่ยขยับลงบาทหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราปรับเป้าของ ITEL ลงเราใช้ sum of the part จาก สิบสอง บาทก็เลยเหลือ สิบเอ็ด บาทค่ะ
ครับผมก็เป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับสำหรับตัว ILINK นะครับจุดเด่นก็คือ พี อี ที่ต่ำนะแล้วก็ปันผลค่อนข้างดีน่าจะเป็นตัวจำกัด downside ได้คือวันนี้เนี่ยหุ้นหุ้น tech หุ้นอะไรคงจะลงหมดแต่ว่าเราก็เชื่อว่า ILINK เนี่ยน่าจะน่าจะแข็งแรงด้วย พี อี ที่เรียกว่าเลขสิบต้นๆเนี่ยมันคือมันคือต่ำกว่าหุ้น
ค่ะ
tech อื่นมากแล้วก็ต่ำกว่าตลาดด้วยนะครับก็เลยหยิบมาเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับ
ค่ะ